Chapter 1 ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับบัญชี การบัญชีคือการเก็บรวบรวมบันทึกจำแนกสรุปข้อมูลทางสถิติตัวเลขที่เกิดจากการดำเนินงาน ให้ออกมาเป็นงบการเงิน เพื่อให้ง่ายต่อการตัดสินใจและเป็นประโยชน์ต่อการบริหารของกิจการ ส่วนมากก็จะเป็นประโยชน์กับ ตัวของเจ้าของธุรกิจหรือผู้บริหารรวมไปถึงนักลงทุนนะครับ Financial Statement เป็นรายงานที่เสนอผลการดำเนินงานและฐานะทางการเงินของกิจการ ถูกเรียกได้ว่าเป็นภาษาธุรกิจ ความสำคัญก็คือใช้วัดผลการดำเนินงานและสื่อความหมายให้กับผู้ใช้งานได้อย่างถูกต้อง กระบวนการทางบัญชีนะครับแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนนั่นก็คือการระบุเหตุการณ์ ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณวันนั้นๆเป็นรายการค้าหรือไม่ใช่รายการค้า โดยมีเงื่อนไขอยู่ว่าการที่จะเป็นรายการค้าได้นั้นจะต้องมีการแลกเปลี่ยนและวัดมูลค่าได้ ขั้นตอนที่ 2 การบันทึกข้อมูล เหตุการณ์ทางการค้าหรือรายการอย่างเป็นระบบเรียงลำดับตามวันที่และเวลาที่เกิดขึ้น มูลค่าของตัวเลขจะต้องระบุอย่างชัดเจนว่าจะใช้หน่วยใด ดอลลาร์ บาท ล้านบาท หรือ 1 million อะไรก็แล้วแต่นะครับ ขั้นตอนการบันทึกบัญชีอันนี้แบบง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีภาพในบทต่อๆไปและคุณจะเข้าใจมากขึ้น ลำดับแรกเราต้องแยกรายการค้าหรือไม่ใช่รายการค้าออกก่อน แล้วเราจะนำรายการค้านั้นไปบันทึกในสมุดบัญชีขั้นต้น หรือสมุดบัญชีรายวัน และนำสมุดบัญชีรายวันที่เราจดบันทึกมานำไปจัดแยกประเภท ว่าเป็นประเภทใด สินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของรายได้หรือค่าใช้จ่ายนะครับ เสร็จแล้วเราแยกประเภทเสร็จ เราจะนำมาบันทึกในสมุดบัญชีขั้นปลายต่อไป ต่อไปขั้นตอนที่ 3 คือการสื่อสาร ต่อให้เราทำออกมาดีแค่ไหนหรือแยกประเภทข้อมูลออกมาดีแค่ไหนแล้วก็ตาม แต่ถ้าเราไม่สามารถสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้ มันก็เท่านั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่ 3 ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญเหมือนกัน เราจะสรุปผลการดำเนินงานและฐานะทางการเงินที่เราได้สรุปผล ออกมาอยู่ในรูปแบบของงบการเงิน เพื่อให้ คนนั้นสามารถเข้าใจง่ายและสามารถดูข้อมูลตัวเลขได้ และแยกประเภทออกว่าตัวเลขนั้นมันมายังไง มีที่มาที่มา จากไหนอย่างไรนะครับ โอเค ยิ่งพูดยิ่งงงเนาะ ประโยชน์ของ การบัญชี 1. ทราบฐานะการเงินของกิจการ 2. ทราบผลการดำเนินงานของกิจการ 3. ทราบสภาพคล่องของกิจการ เงินกระแสเงินสดนั่นเองว่ามันขาดหรือมันเกินเป็นอย่างไร แต่ส่วนมากถ้าเกินก็แปลว่าดีนะครับ 4. กิจการดำเนินงานถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ 5. ทราบการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเจ้าของกิจการ 6. นำไปใช้วางแผนตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจและการดำเนินนโยบาย หน่วยธุรกิจ Business Unit ก็คือหน่วยงานที่นำทรัพยากร มาผลิตแล้วก็ขายสินค้าและบริการนะครับ โดยกิจการนั้น มีกิจกรรมการดำเนินงานซึ่งให้มาเพื่อรายได้เนี่ยอยู่ 2 ประเภทนะครับ ก็คือการดำเนินงานกิจกรรมการลงทุน กิจกรรมการจัดหาเงินอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประเภทของธุรกิจ Types of Business แบ่งออกเป็น 4 type นะครับ Type 1 ก็คือกิจการเจ้าของคนเดียว ส่วนใหญ่ก็เป็นกิจการขนาดกลางหรือขนาดเล็ก เจ้าของเนี่ยมีส่วนได้ในกำไรและขาดทุนแต่เพียงผู้เดียว ถ้าเราได้กำไรนะครับ เราก็ไม่ต้องไปแบ่งใคร แต่ถ้าเราขาดทุนเราจะเจ็บอยู่คนเดียว อันนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์กันดู 2. ห้างหุ้นส่วน กิจการห้างหุ้นส่วนเนี่ยก็คือมีตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปนะครับ ตกลงที่จะทำกิจกรรมหรือกิจการร่วมกันนะครับ แบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญกับห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้างหุ้นส่วนสามัญเนี่ยจะเป็นทุกคนจะต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับ ต่อหนี้สินทั้งปวงก็คือถ้าขาดทุนเนี่ยก็คือรับผิดชอบทุกคน โดยไม่แบ่งว่าใครจะสัดส่วนเท่าใดนะครับ แต่เรายังไงเราก็ต้องปลดหนี้ให้หมดถูกปะ ต่อไปเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเลยดีกว่านะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเท่านั้น และจะต้องระบุประเภทห้างหุ้นส่วนแต่ละคนให้ชัดเจน เพราะว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดแบ่งออกเป็นจำกัดความรับผิดชอบกับไม่จำกัดความรับผิดชอบ จำกัดความรับผิดชอบหมายถึงว่ารับผิดชอบในส่วนที่ไม่เกินเงินที่ตัวเองลงทุนนะครับ ส่วนไม่จำกัดความรับผิดชอบก็คืออารมณ์เหมือนห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับ ก็คือ ไม่จำกัดจำนวนเงิน เนาะ ใครจะรับผิดชอบเท่าไหร่อย่างไรนะครับ แต่ ห้างหุ้นส่วนสามัญเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับ แต่ถ้าจดจะเรียกว่าห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไป 3 บริษัทจำกัดจะมี 3 คนขึ้นไป กิจกรรมร่วมลงทุนของกลุ่มคนเพื่อกระทำกิจกรรมทางธุรกิจร่วมกัน อันนี้จะต้องจดเป็นนิติบุคคลเท่านั้นนะครับ ผู้ถือหุ้นรับผิดชอบหนี้สินตามจำนวนเงินอันนี้สำหรับคนเล่นหุ้นแล้ว สมมุติเราลงทุนไป 10,000 ถ้ามันขาดทุนเราก็จะเสียแค่ 10,000 นะครับ ไม่มีทางติดลบ โอเค แล้วก็ไม่มีสิทธิ์เกี่ยวข้องกับกิจกรรมการดำเนินงานของบริษัทขึ้นอยู่กับผู้บริหารนะครับ เราเป็นเพียงส่วนน้อย อาจจะร่วมประชุมได้อะไรอย่างนี้ และได้ส่วนแบ่งกำไร กับเงินปันผลนะครับ ทีนี้บริษัทจำกัดเนี่ยก็แบ่งเป็นบริษัทจำกัด มหาชนจำกัดกับบริษัทเอกชนจำกัด ถ้าบริษัทมหาชนจำกัดก็คือขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะครับ เสนอขายหุ้นต่อประชาชน มีทั้ง IPO เป็นตลาดแรก แล้วก็ไปตลาดรองก็เป็นพวกเซ็ตอะไรต่างๆเนาะ อันนี้ก็ไปศึกษากันดูได้นะครับ แล้วก็บริษัทเอกชนก็คือขายให้คนรู้จัก ให้นักลงทุนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย เล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกไม่ได้ขายต่อสาธารณชน แล้วก็แบ่งทุนเป็นหุ้นมูลค่าเท่าๆกัน ต่อไปเป็น 4 รัฐวิสาหกิจ อันนี้ใครที่เรียนสังคมมาตอนมัธยมก็จะรู้นะครับว่ามันจะเป็นหน่วยงานของภาคเอกชนบวกกับภาครัฐถูกปะ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลเนี่ย ของรัฐวิสาหกิจก็คือจะต้องมีหน่วยงานของรัฐบาลกระทรวงทบวงอะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับ government เนาะแล้วก็ มีทุนรวมอยู่ในหุ้นก็คือหุ้นของบริษัทนั่นแหละร้อยละ 50% นะครับ มากกว่านะต้องมากกว่าอาจจะเป็น51 52อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่ารัฐวิสาหกิจ ต่อไป ประเภทของธุรกิจตามลักษณะทั่วไปของการดำเนินงานอันนี้เป็นเบสิกนะครับ เพื่อแสวงหากำไรแบ่งประเภทของธุรกิจได้ทั้งหมด3ประเภทนั่นเอง 1. กิจการให้บริการ เราจะนำ อะไรมาครับ Input ก็คือทางด้านของ แรงงานเนี่ย labor นะครับเอา labor มาผ่านกระบวนการผลิตนั่นก็คือออกมาเป็น service นั่นเอง ให้แรงงาน service นี่เขาเรียกว่ากิจการให้บริการ ต่อไปก็คือกิจการซื้อขายสินค้าหรือซื้อมาขายไป อะไรคือ Input ครับนำเข้าสินค้าแน่นอนผ่านกระบวนการทำการตลาดทำการโฆษณาต่างๆออกมาขายเป็นสินค้าที่แพงกว่าเดิมเพื่อให้ได้กำไรนะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมการผลิตกิจการการผลิตปัจจัยการผลิตได้แก่วัตถุดิบที่ดินทุนแรงงานผู้ประกอบการอันนี้ก็จะเยอะหน่อยนะครับ และก็ไปผ่านกระบวนการผลิตออกมาเป็นสินค้าหรือเป็นสินค้าขั้นสุดท้ายก็คือ Goods Service สถาบันที่เกี่ยวข้องกับ การบัญชีในประเทศไทยนะครับ 1. กรมสรรพากรเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบรายได้การจัดเก็บภาษีและนำไปใช้ในส่วนต่างๆของรัฐบาลนั่นเองในการพัฒนาประเทศ ต่อไปเป็นกรมพัฒนาธุรกิจการค้าอันนี้จะเกี่ยวข้องกับงานจดทะเบียนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ จดทะเบียนห้างหุ้นส่วน จำกัดธุรกิจ บริษัท สิ้นปีเนี่ยจะมีการตรวจสอบงบการเงินที่ได้นะครับอาจจะต้องนำงบการเงินมาตรวจสอบ และธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือกำกับดูแลสถาบันการเงิน การตั้งเป้าหมายเงินเฟ้อเงินฝืดเงินเฟ้ออะไรต่างๆนะครับ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และ ตลาดหลักทรัพย์เนาะ ก็คือกลต.นั่นเองชื่อย่อกำกับดูแลตลาดหุ้นไทยส่งเสริมการระดมทุนและการลงทุน ทั้งตลาดแรกและตลาดรอง รวมถึงตรวจสอบดูแลราคาหุ้นนะครับไม่ให้มีการปั่นราคาหุ้นที่มันเกินจริงแล้วก็ออกพระราชบัญญัตินี่หลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ต่อไปเป็นสภาวิชาชีพบัญชีถามว่าสภาวิชาชีพบัญชีคืออะไรเป็นคนที่กำกับกำหนดมาตรฐานการตรวจสอบทางบัญชีอบรมวิชาชีพบัญชีให้เป็นมืออาชีพแล้วก็ ตากฎหมายพระราชบัญญัติขึ้นมานะครับ ต่อไปก็คือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือเรารู้จักใน เซ็ตนะครับ ถ้าในแอปมือถือจะเป็น SET Streaming หรืออะไรสักอย่างนะครับ ก็คือตัวกลางสำหรับซื้อขายหลักทรัพย์ ควบคุมดูแลงบการเงินของบริษัทต่างๆ แล้วก็ตรวจสอบราคาหุ้นด้วย โดยการตรวจสอบงบการเงินเนี่ยก็จะตรวจสอบโดยผู้สอบบัญชีเพื่อให้เกิดความโปร่งใสนะครับ โดยมาตรฐานการตรวจสอบก็จะขึ้นอยู่กับสภาวิชาชีพด้วยนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานการรายงานทางการเงิน อันนี้ก็มีทั้งของ สหรัฐอเมริกาและของไทย อันนี้เราจะให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็สามารถหยุด stop คลิปแล้วก็อ่านเอาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอย่างใกล้ๆ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากนะครับ ก็เลยไม่อยากพูดส่วนนี้ ก็สามารถเอาไปอ่านเองได้นะครับ โอเค ไปกันต่อ ต่อไปเป็นวัตถุประสงค์ของการรายงานทางการเงิน ก็คือเป็นการให้ข้อมูลทางการเงินเนาะ เกี่ยวกับ financial statement อันนี้คืองบการเงินนะครับ ที่เราได้พูดมา เพื่อที่จะ เสนอรายงานที่เป็นประโยชน์ต่อบุคคลทั้ง 3 ฝ่ายได้แก่ ผู้ลงทุน อันนี้สำคัญมาก ผู้ให้กู้ยืมว่าธุรกิจนั้นมีโอกาสที่จะชำระหนี้เราหรือไม่ตามที่ได้สัญญาไว้ และเจ้าหนี้อื่นๆ เจ้าหนี้การค้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ส่วนอื่นก็อาจจะมีทั้งลูกจ้าง ลูกค้า และ รัฐบาลหน่วยงานราชการ แล้วก็สาธารณชน ลูกจ้างก็เช่นแบบ บริษัทเราเนี่ยทำกำไรไม่ได้ตลอด แต่ทำไมเงินเดือนเราเท่าเดิม หรือถ้าบริษัทเรามีแนวโน้มที่จะขาดทุนล้มละลายปลดจ้างพนักงานเนี่ย ก็จะทำให้ ลูกจ้างอย่างเราเนี่ยรู้ว่าเราควรจะย้ายงานได้หรือยังนะครับ ลูกค้าเนี่ยถ้าเขาเป็นลูกค้าที่ซื้อกับเรามาโดยตลอด และเรารู้ว่า ในอนาคตเนี่ย ธุรกิจเนี้ยจะเจ๊งนะครับ เราก็ต้องมีทางเลือกเผื่อเอาไว้เนาะสำหรับลูกค้า อันนี้เป็นเขาเรียกว่าตัวอย่างเฉยๆเพื่อที่จะประเมินอะไรจำนวนเงินสำหรับนักลงทุน จังหวะเวลาว่าเราจะลงทุนตอนไหนเพื่อให้ได้กำไร และ ความไม่แน่นอนของกระแสเงินสดรับสุทธิ ที่จะเข้าสู่กิจการในอนาคต อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับกระแสเงินสดในกิจการแล้วว่าจะขาดจะเกิน จะมีปัญหากับธุรกิจอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเบื้องต้นนะครับของบทที่ 1 ก็ ฝากกด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปต่อๆไป จะพยายามทำให้ดีขึ้น จะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับทั้งหลายทุกๆฝ่ายนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ